ดูแลกันด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็เวลาล้างรถก็จะพยายามฉีดน้ำเข้าตรงนี้โดยตรงนะครับ ลุ้นกันข้างในกันนะครับว่าเนี่ยครับสภาพของลูกปืนนะร้องกากเลยนะครับ แค่ล้าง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 ให้มันสะอาด ใช้ผ้าเช็ดก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ทางที่ดีเนี่ยอยากรู้ว่าลูกปืนกระโหลกมีปัญหาไหมก็คือถอดโซ่ออกมา แล้วก็ จักรยานพวกนี้ลูกปืนตลับพวกนี้ไม่ไม่ค่อยถูกกับน้ำนะครับ จักรยานคันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระโหลกไปประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับ มีอาการของขาจานขยับได้นะครับ ซึ่งผมก็แกะออกมาดู ปรากฏว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องของลูกปืนนะครับ คือเราล้างล้างแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปที่ตัวกระโหลกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลูกปืน แล้วก็ปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่ได้ทำให้มันแห้งไงครับ มาดูสภาพข้างใน แล้วก็มาดูลูกปืนนะครับ รู้สึกว่ามันจะสุดยอดมากๆนะครับ นี่ผมแกะออกมา เห็นสีอะไรแปลกๆไหมครับ นี่ครับจระบีที่ออกมาจากลูกปืนผสมกับน้ำแล้วก็ฝุ่นนะครับ นี่คือสภาพของลูกปืนที่เปลี่ยนไปสามเดือนที่แล้ว โอ้ สุดยอด โอ้โหนะ มาดูข้างในลุ้นกันข้างในกันครับว่าเนี่ยครับ ดูลูกดูลูกปืนครับ สภาพของลูกปืนนะร้องกากเลยนะครับ อืม ทั้งหมดนี้ถูกแทนด้วย ด้วย ดินเศษดินนะครับ แล้วก็พวกฝุ่นอะไรต่างๆที่มัน เข้าไปผ่านซีลเข้าไป เนื่องจากว่า เอ่อ กรณีนี้เนี่ยคือเราปั่นอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ดูแลนะครับ ทางที่ดีเนี่ยอยากรู้ว่าลูกปืนกระโหลกมีปัญหาไหมก็คือถอดโซ่ออกมา แล้วก็ถอดโซ่ออกเลยนะครับ แล้วก็หมุนเฉพาะขาจานนะครับ ถ้ามันคลืดคลืดคลืดแล้วก็ ต้อง service ด่วนนะครับ อันนี้คืออาการมันสุดยอดมากแล้วนะครับ ก็คือ ไอ้แกนเนี่ยแกนเนี่ยมันมันขยับได้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืนเนี่ยล้างลูกปืนเนี่ยแทบจะกลิ้งออกมาจาก จากลูกปืนอยู่แล้วนะครับ อือหือ แต่ก็ยังปั่นได้นะครับ <laughs> ผมก็เลยจัดการสั่งลูกปืนมาใหม่นะครับ เป็นคราวนี้เป็นยี่ห้อเอ่อสปินบอลนะครับ จี สิบ นะครับ เป็นเบอร์ หกแปดศูนย์ห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดลูกปืนเข้ากับตัวเบ้าของกะโหลกนี่นะครับผม โอเค มาดูลูกปืนใหม่นะครับ เรามาดูว่ามันจะ ลื่นขนาดไหนนะครับ ก็ใส่จระบีลงไปให้มัน ในเบ้านะครับผม มันลื่นๆนะครับ จะได้เข้าง่ายๆ จากนั้นผมก็เอาลูกปืนที่สั่งมาใหม่นะครับ วางลงในถ้วยของ กะโหลกนะครับ ก็ดูแนวนะครับ ให้มันตรงๆนะครับ อย่าให้เอียงนะครับ ถ้าเอียงเราก็ต้องจัดจัดใหม่เลยนะครับ พอเราใส่ลูกปืนให้ได้ระดับแล้วนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ บ้านๆของผมนะครับ ทำงานก่อน นะครับ เราจะใช้ตัวนี้อัดเข้าไปเลยนะครับ อ่าโอเค เริ่มออกแรงนะครับ เริ่มออกแรงเลย เราจะออกแรงทางด้านนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะอัดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ อืม นี่นะครับ เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ลูกปืนก็เข้าไปง่ายๆครับ โอเค แค่ตึงมือก็รู้ว่ามันเข้าไปสุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ โอเค เอามันออกมานะครับ เรียบร้อยครับ ลูกปืนก็ เข้าไปในเบ้าเรียบร้อยแล้ว หมุนปกตินะครับ หมุนปกติ ไม่ได้เสียองศาไม่ได้ฝืดอะไรแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เอาฝาปิด ซีลพวกกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยนะครับ แต่ ซีลพวกนี้ก็เอ๊ะเหมือนมัน มันจะปิดอยู่นะ แต่ทำไมมันปิดไม่อยู่ หมายหมายความว่าทำไมฝุ่นน้ำมันเข้าไปได้ แสดงว่าต้องฉีดแรงมากๆนะครับ หรือว่า เอาไปปั่น ลุยกับพวก ฝนอะไรอย่างนี้นะครับ เราเคลือบไว้อีกทีนะครับ เคลือบไว้เพื่อ กันน้ำกันฝุ่นนะครับ เนี่ยเคลือบจระบีไว้ จระบีให้ รอบๆนะเรียบร้อย เครื่องมือที่จะช่วยขันเข้าไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประแจสำหรับขันกระโหลกนะครับเนี่ยนะครับ จะเข้าร่องพอดีเลย โอเคเราก็มาดูในส่วนของ left ซ้าย right ขวา ตัวนี้ตัว L นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม หมุนเข้านะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม ตามเข็มนาฬิกาปกติเลยนะครับ สังเกตจากตรงนี้จะมีลูกศรนะครับ เห็นไหมครับเขาเขียนว่า ไทเทนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ประแจนะครับ ช่วยนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่ข้างนั้นนะครับ จุดสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาเราประกอบกระโหลกมันจะมี หลอด เป็นทรงกระบอกเนี่ยนะครับ มันจะเข้ากับตรงนี้พอดีนะครับกระโหลกเนี่ยนะครับ มันจะสนิทพอดี มันจะมีด้านหนึ่งที่เข้าตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้เอา ปอกตรงกลางนี่เข้าไปด้วยนะครับ ตรงนั้นจะจะยัดเข้าไปสุดสุดเฟรมนะครับผม ครับ ตัวแกนกลางนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ ขันเข้าไปธรรมดานะครับ สังเกตไทเทน ไทเทนเขาหมุนไปทางด้านด้านนั้นนะครับ อ่าอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้จะเป็นไลท์ทางขวาไทเทนตัวหนังสือลูกศรก็จะหันไปทางนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ประแจช่วยนิดนึง ครับ โอเคนะครับ ตึงๆมือแน่นๆก็โอเคแล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็สวมขาจานได้เลยครับ สวมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องใช้ฝ่ามือเคาะแรงนิดนึงนะครับ ในส่วนของขาจานด้านนี้ก็ใส่จระบีเข้าไปด้วยนะครับ ในส่วนของขาจานด้านซ้ายนะครับ มันจะมีแหวน เล็กๆเนี่ยนะครับ แหวนเล็กๆซึ่งจะเอาเข้ากับขาจานตรงนี้ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้มันหันออก มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ อย่าให้หายนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัว พลาสติกปิด ปิดขาจานเนี่ยนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์เก้า พร้อมยึดเลยนะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ยังไม่ต้องแน่นซะทีเดียวนะครับ สลับด้านกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลื่นดี นะครับผม ใช้ได้เลยนะครับ ลูกปืน จี สิบ ก็ผ่านรันอินเสร็จแล้วก็น่าจะจะลื่นกว่านี้นะครับ แน่นไหม ลองโยกดูครับ แน่นกึกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากนะครับ ดูแลกันด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ผมก็เวลาล้างรถก็อย่าพยายามฉีดน้ำเข้าตรงนี้โดยตรงนะครับ เอ่อ แค่ล้าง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 ให้มันสะอาด ใช้ผ้าเช็ดก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เอ่อ จักรยานพวกนี้ลูกปืนตลับพวกนี้ไม่ ไม่ค่อยถูกน้ำนะครับ ว่า เราไปปั่นลุยน้ำแบบนี้นะครับ ปั่นลงไปในน้ำแล้วก็ไปลุยน้ำเลยอย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยเอาไปลุยใน ในอุโมงค์น้ำนะครับ น้ำท่วมอุโมงค์เสือหมอบ เช้ามาเรียบร้อยครับ <laughs> ดังคลืดคลืดคลืดเลย แกะออกดูก็ เอ่อ จระบี ออกเกือบหมดนะครับ ก็เหมือนกับเคสนี้นะครับ เพิ่น ปั่นมาเสร็จแล้วก็เอามาล้างนะครับ ล้างแต่ว่าไม่ได้เป่าน้ำออกแล้วว่า แล้วก็ ตอนล้างก็ฉีดน้ำเข้าไปในส่วนของกะโหลกนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำเข้าไปขังตรงนี้เยอะมากนะครับ พอเราทำซ้ำๆบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า แล้วก็ กลายเป็นจระบีมันหายออกมาจาก ตัวลูกปืนนะครับ ของกะโหลก แล้วก็กลายเป็น ลูกปืนอ่ะมันแตกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจระบีหลงเหลืออยู่ในนั้นแล้ว แกะออกมาก็กลายเป็นฝุ่น กับ จระบีแล้วก็น้ำแล้วก็เศษดินเยอะมากนะครับผม โอเคนะครับ ก็ดูแลกันด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนสำหรับ อ่า จักรยาน นะครับผม ลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ